สวัสดีครับค่ำคืนนี้ก็เช่นเคยนะครับ จะมาตอบคำถามนะครับ ที่ผมได้รับเพิ่มเติมจากนักเล่นที่สอบถามกันเข้ามานะครับ แล้วก็ค่ำคืนนี้ก็เช่นเคยนะครับ ก็จะมีน้องกรณ์นะครับ เป็นคนที่ถ่ายทำวิดีโอให้นะครับ แล้วก็ค่ำคืนนี้พิเศษหน่อยนะครับ ก็คือเสื้อผ้าที่สวยงามนะครับ ก็คือมาจากสปอนเซอร์ใหญ่นะครับ คือพี่ก้องนะครับพ่อค้าเสื้อผ้ามือสองนะครับผมก็มาเป็นสปอนเซอร์ให้กับรายการของผมนะครับ หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ ถ้าเกิดสนใจสินค้ามือสองก็ติดต่อสอบถามจากพี่ก้องได้นะครับ ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก นะครับ เจ็ด สี่ สอง สี่ สอง สาม ห้า นะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สี่ สอง สี่ สอง สาม ห้า นะครับ พี่ก้องนะครับพ่อค้ามือสองนะครับ ขายเสื้อผ้ามือสองเพื่อจะตามหาความฝันของตัวเองนะครับ มาเริ่มต้นที่คำถามเลยนะครับผมก็มีคำถามเข้ามาว่าทำไมในการปรับหาจุดลงตัวของความถี่เสียงสูง ผมจึงให้เอียงลำโพงเข้าหากันนะครับต้องทำความเข้าใจกันก่อนนิดหนึ่งก่อนนะครับว่าความถี่ของคลื่นเสียงนั้นความถี่เสียงสูงนะครับ ถ้าเกิดไม่ in phase กันเนี่ยจะฟ้องให้ได้ยินออกมาได้ง่ายกว่าความถี่เสียงต่ำนะครับ ความถี่เสียงต่ำเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ in ไม่ in phase กันนะครับ เราก็ยังพอที่จะฟังได้นะครับ เพราะว่าจะไม่ส่งผลให้เสียงมันหยาบมันกร้าวนะครับ เช่นถ้าเกิดว่าเราเอาเสียงกลองเป็นหลักนะครับลำโพงถ้าเราฟังเสียงกลองในการ set up ครั้งแรกนะครับ ถ้าเกิดว่าลำโพงไม่ in phase กัน เสียงกลองยังเป็นเสียงกลองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นความถี่เสียงสูงเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ in phase กันเนี่ย มันจะฟ้องออกมาได้ได้ชัดกว่า แล้วก็ฟังออกได้ง่ายกว่านะครับ ทีนี้โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าเรา set up ลำโพงนะครับโดยที่ลำโพงสองสองข้างนะครับ ซ้ายขวาเนี่ยมีระยะถึงจุดนั่งนั่งฟังเอ่อจุดถึงจุดนั่งฟังเพลงครับ ไม่ได้มีระยะที่มันแตกต่างกันเยอะนะครับ ก็แสดงว่าเสียงแหลมความถี่สูงนั้นมันใกล้เคียงกันแล้วนะครับนี่การการปรับเอียงลำโพงเหมือนกัน fine tune นะครับ ให้ลำโพงเนี่ยมัน in phase ด้านความถี่เสียงสูงได้ง่ายขึ้นนะครับนี่เมื่อความถี่เสียงสูงมัน in phase กันแล้วนะครับ ก็ทำให้เสียงกลางเนี่ยจะดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ เพราะว่าลำโพงบางยี่ห้อนะครับจะมี option ให้เราใส่ตัวความต้านทานเข้าไปนะครับ เพื่อจะกดความถี่เสียงสูงลงนะครับ เพราะนั้นคือคือผมไม่ค่อยนิยมที่จะกดความถี่เสียงสูงลงในการใส่ความต้านทานเข้าไปนะครับ เพราะว่าการที่เรากดความต้านทานเรากดความความถี่เสียงสูงลงนั้นเอง range range เสียงของความถี่เสียงสูงก็จะโดนกดมาด้วยนะ เพราะนั้นคือเราชดเชยโดยการ set up ให้มันถูกต้องจะดีกว่าครับ เราจะได้เสียงที่มันสมบูรณ์มากกว่านะครับผม มาคำถามที่สองนะครับ ก็คือมีนักเล่นสอบถามมาว่า มีห้องไหนมั่งที่ผม set up ลำโพงแล้ว นักเล่นเขาไม่ชอบไม่ถูกใจนะครับ ณ ตอนนี้คือยังไม่มีนะครับ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วผมไม่ได้รับจ้าง set up ลำโพงให้กับลูกค้านักเล่นทั่วไปนะครับ ก็คือส่วนใหญ่แล้ว นักเล่นที่ผมไป set up ให้ก็คือนักเล่นที่ใช้สายไฟของผมซะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะไป set up ให้เป็นการเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อ set up เสร็จแล้วนะครับ ผมจะไม่เอาตัวเองนะครับ เป็นตัวกำหนดว่าสิ่งที่ผมเซตให้เนี่ยคือมันถูกต้องแล้วนะครับ นักเล่นไม่มีสิทธิ์เถียงไม่ใช่นะครับ ผมจะตอบสอบถามเขาก่อนว่าสิ่งที่ผม set up ให้เนี่ยถูกใจหรือเปล่า ต้องการอะไรเพิ่มเติมไหม ขาดเหลืออะไรเนี่ยครับก็จะ set up ตามที่เขาต้องการนะครับ คือจะไม่เอาตัวเองเป็นตัวศูนย์กลางที่จะบังคับว่าอย่างนี้ใช่ถูกต้องแล้วดีแล้วนะครับ จะไม่มีครับส่วนใหญ่คือจะให้นักเล่นเป็นคนตอบว่า ดีไม่ดีต้องการอะไรเพิ่มเติมบ้างครับอย่างเช่นต้องการเสียงแหลมเพิ่มขึ้นเสียงแหลมเข้มขึ้นเสียงกลางชัดขึ้น หรือว่าเบสมันดีขึ้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้ขยับเยอะครับ พวกนี้คืออาศัยการ tone in tone out ลำโพงนิดๆหน่อยๆหรือว่าการที่จะเอียงลำโพงเข้าเข้ามาหานะครับ เพราะว่าจะช่วยก็จะทำให้เสียงเนี่ยตรงตามใจที่นักเล่นต้องการอยากได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เอ่อเคยมีเซตให้คนอื่นไหมมีครับ ก็คือเคยไปช่วยเหลือลูกค้าของพี่วันพัฒน์นะครับบริษัทวันพัฒน์ห้าสิบเก้าครับ อยู่ สองสาม ครั้งนะครับ แต่ว่าก็ไม่อยู่ถามเขาต่อว่าเขาชอบไม่ชอบนะครับ เพราะว่า ครั้งนั้นคือเซตเสร็จก็กลับบ้านเลยนะครับ ก็คือไม่ได้อยู่ถามเขาต่อว่าเสียงเสร็จแล้วดีหรือไม่ดี รุ่งขึ้นเขาอาจจะ set up ใหม่ของเขาเองก็ได้ครับยังตอบไม่ได้นะครับ แต่ว่าเพราะผมก็คือเซตเสร็จก็กลับบ้านแล้วไม่ได้ถามอะไรเขาต่อนะครับ มาคำถามที่สามนะครับ ก็คือเรื่องความสำคัญของสายไฟ เอ ซี สายนำสัญญาณสายลำโพงนะครับ ว่าทำไมผมจึงให้ความสำคัญของสายไฟ เอ ซี สายนำสัญญาณ แล้วก็สายลำโพงเป็นอันดับสุดท้ายนะ คือเรียงตามสายไฟ เอ ซี ก่อน แล้วก็มาสายนำสัญญาณ แล้วก็มาสายลำโพงนะครับ ก่อนที่จะคุยเรื่องนี้ต้องออกตัวก่อนว่า คือเรื่องพวกนี้นะครับเป็นเรื่องของ อสิ่งที่ นักเล่นเจอมานะครับ แล้วก็ความเชื่อความชอบนะครับ คือ ไม่มีใครผิดใครถูกนะครับ บางคนอาจจะมองว่าสายลำโพงสำคัญกว่านะครับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าโดยความคิดเห็นของผมแล้วนั้นผมมองว่าสายลำโพงสำคัญน้อยที่สุดนะครับ สายไฟ เอ ซี สำคัญมากที่สุด รองลงมาคือสายนำสัญญาณนะครับ เหตุผลหลักก็คือว่า ผมมองอย่างนี้นะครับ ต้นทางนะครับ ถ้าเกิดมันไม่ดีครับ มันจะมาแก้โดยสายลำโพงอย่างเดียวมันไม่ได้ครับ คือต้นทางต้องดีก่อน ทีนี้เมื่อต้นทางมันดีแล้วใช่ไหมครับ ปลายทางเองเนี่ยมันก็จะมีผลน้อยกว่าต้นทางแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าว่าต้นทางยังไม่ดีนะครับ มันจะบอกว่าการเติมสายลำโพงเข้าไปเพียงอย่างเดียวทำให้ทุกอย่างออกมาดีหมดมันมันไม่ได้นะครับ เพราะผมมองว่า ต้นทางต้องดีมากกว่าปลายทางนะเมื่อต้นทางดีปลายทางก็จะดีตามไปด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างผมมองว่า สายลำโพงนั้นเป็นเรื่องของการ match ระหว่าง แอมป์ มากกว่านะครับ คือไม่ได้มองที่ลำโพงมองที่กำลังขับของแอมป์นะครับว่าควรจะเลือกใช้สายลำโพงขนาดเท่าไหร่ แล้วก็ชนิดของแอมป์นะครับว่าเป็นแอมป์หลอดต้องใช้สายลำโพงแบบไหน แอมป์พวก solid state ต้องใช้ลำโพงแบบไหนนะครับ อย่างกลุ่มของเพื่อนผมนะครับที่ซีซีกันนะครับ ก็มีการคุยเรื่องนี้มานานหลายปีแล้วนะครับ ผมก็ ให้เขาเลือกสายลำโพงให้เหมาะสมกับขนาดกำลังขับของแอมป์นะครับ แต่ทีนี้ เนื่องจากว่าสายลำโพงโดยส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ตอบโจทย์ เรื่องนี้มากนัก ผมก็บอกว่านั่นคือวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือไปซื้อสายไฟสายไฟสายไฟพวกสองคอนะครับ พวกสาย วี ซี ที พวกสองคอพวกนี้ครับ เพราะว่า เราสามารถเลือกขนาดของสายลำโพงที่เราต้องการลองได้นะครับ อย่างที่สองคือหนึ่งราคาไม่แพงนะครับ เพราะว่ามันถูกกว่าสายลำโพงแพงๆเยอะมาก เพราะสายไฟตกไม่ถึงไม่กี่บาทนะครับ ตีว่าไม่เกินไม่เกินสองร้อยอ่ะ ก็แค่ถ้าเกิดสายสองคอก็ร้อยกว่าบาทนะครับ ขนาดสิบ square เมตร เหตุผลที่สามที่ให้ใช้สายไฟก็คือหนึ่ง สายไฟเองนั้นตัวนำของสายไฟเองนั้นมีขนาดเท่ากัน ทั้งขั้วบวกขั้วลบนะครับ คือผม ไม่ค่อย ชอบที่จะใช้สายที่มีขนาดตัวนำแตกต่างกันนะครับ ผมมองว่าตัวนำที่มันแตกต่างกันนะครับทำให้ impedance ของสาย มันแตกต่างกันด้วยคือมัน control เรื่อง impedance ยากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสายไฟเป็นสายไฟแบบเดียวเลยนะครับ มันสามารถ control เรื่องของ impedance ของสายได้ง่ายกว่า เพราะว่าตัวนำมันเป็นตัวนำขนาดเดียวชนิดเดียวกันนะครับผม แล้วก็กลุ่มเพื่อนผมที่ผมให้ลองใช้สายไฟเป็นสายลำโพงชั่วคราวก่อน เพื่อจะหาเรื่องของการ matching ระหว่างขนาดสายลำโพงกับแอมป์นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วที่ผมสอบถามมาคือ ไม่ได้เปลี่ยนสายไฟเป็นสายลำโพงเลยนะครับ ก็คือยังใช้สายไฟเป็นสายลำโพงแบบแบบเดิมนะครับ เพราะว่าหนึ่งราคาถูกกว่า สองก็คือว่าถ้าเกิดไปซื้อสายลำโพงแล้วราคามันแพงกว่าสายไฟที่ตัวได้ได้ลองครั้งแรกเยอะมาก แล้วก็นี่มัน ความแตกต่างของราคานั้นมันไม่ได้ให้เสียงมันดีขึ้นเท่ากับราคาที่เราซื้อสายลำโพงไปเขาเลยใช้สายไฟต่อเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ เป็นที่มาที่ไปของการหาขนาดของสายลำโพงนะครับผม ทีนี้มีคำถามเพิ่มเข้ามาว่าการ setup ลำโพงแบบ Active นั้น เซตเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ก็คือการเซตลำโพงนะครับ ไม่ว่าเป็นลำโพง Active หรือ Passive นะครับ หลักการเซตลำโพงก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ก็คือหลักการก็คือเหมือนกันทุกอย่างนะครับ เพียงแต่ว่า ลำโพง Active นั้นมันจะละเอียดอ่อนมากกว่านะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ เอ่อปัจจัยที่มันมาส่งผลต่อเสียงเนี่ยมันจะเยอะกว่าลำโพงแบบ Passive นะครับ เพราะว่าลำโพงแบบ Active นั้น ตัวที่มากำหนดคุณภาพของเสียงออกจากลำโพงนั้นมีทั้งสายไฟ เอ ซี ที่ต่อกับลำโพง Active เช่นกันนะครับ แล้วก็สายนำสัญญาณนะครับ แล้วก็ gain เสียง นะครับ gain เสียงเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะครับสำหรับลำโพง Active แต่เพราะลำโพง Active ส่วนใหญ่แล้ว ผมไม่แน่ใจว่าจะมีทุกยี่ห้อหรือเปล่านะครับ แต่ว่าบางยี่ห้อที่ผมเคยไปเซตมาอย่างลำโพงของ Manger ครับ มันก็จะมีการปรับ เรื่องของตัวความถี่ของคลื่นเสียง แล้วก็การปรับสัญญาณ Input ที่เข้ามานะครับ เพราะว่าตรงนี้สำคัญมากนะ เพราะว่าการที่ลำโพงสามารถปรับเรื่องของ gain เสียง Input เข้ามาได้ครับทำให้เราสามารถเลือกปรับ gain ของสัญญาณให้มัน match กับลำโพงได้ง่ายกว่านะครับ ลำโพงพวก Active เองนั้นเรื่องของ gain เสียงเนี่ยครับของสัญญาณสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าอย่างบางบ้านนะครับ ก็คือใช้พวก พวก DAC ใช่ไหมครับ แล้วก็ต่อจาก DAC เข้าลำโพงเลยนะครับ โดยใช้สายนำสัญญาณพวก เอ็กซ์ แอล อาร์ สาย balance เนี่ยครับ แต่ว่าพวก DAC เองนั้นก็จะต้องอย่างพวกของ Tidal เนี่ยก็มีการปรับ gain เสียงที่ตรงซอฟต์แวร์ก็ได้ที่ตรงฮาร์ดแวร์ก็ได้ แล้วก็มาที่สายลำโพงอีก นั่นคือการการปรับ gain เสียงพวกนี้จะต้องลองดูว่าปรับยังไงให้มันถูกต้องแล้วก็ให้เสียงออกมา ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่า gain เสียงมันเบาไปเนี่ยครับ เรื่องของหัวเสียงเรื่องของ dynamic ของเสียงเอง มันก็จะ soft นะครับ แต่ว่าถ้าเกิด gain เสียงมันมากเกินไปครับ มันก็จะได้แบบความเข้มของเสียงที่มันแบบชัดนะครับ แต่ว่าพวกของบรรยากาศของเสียงหรือว่าเรื่องของเสียงบางอย่างมันก็หายไปนะครับ เพราะฉะนั้น ลำโพงแบบ Active นะครับ ถ้าเกิดจะเซตเนี่ยอย่างแรกเลยเรื่องของพื้นฐานก็คือว่าเรื่องของ gain เสียงเนี่ยต้องเซตให้ถูกต้องก่อนนะครับ ทั้งต้นทางและปลายทางนะครับ แล้วก็การเลือกสายไฟนะครับที่มาต่อใช้งาน เพราะว่า ลำโพงแบบ Active นะครับ ถ้าเกิดเปลี่ยนสายไฟนะครับ เสียงก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ นี่คือต้องต้องดูเรื่องความเหมาะสม แล้วก็เลือกสายไฟให้มันดีที่สุดก่อนนะครับ แล้วต่อมาก็คือสายนำสัญญาณนะครับลำโพงแบบ Active นะครับ ถ้าเกิดผมจะแนะนำก็คือ ให้ต่อสายนำสัญญาณแบบสาย balance นะครับ สาย พวก เอ็กซ์ แอล อาร์ อย่างนี้ครับ มันจะให้เสียงออกมาที่ดีกว่าสายแบบ unbalance คือสาย อาร์ ซี เอ นะครับผม แล้วก็ หลังจากนั้นเมื่อพื้นฐานนะครับ ทุกอย่างก็คือ gain เสียง สายไฟ สายนำสัญญาณถูกต้องแล้วนะครับ การ setup ลำโพง Active นะครับก็จะ setup ได้ ถูกต้องแล้วก็ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มาตอบคำถามเพียงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยพบกันใหม่นะครับ ครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ